อ่ะสบายดีทุกคน สบายดีตอน ตอนค่ำๆนะทุกคนเลย หากอันจัดเครื่องแล้วทุกคนเลยหากจัดเครื่องจัดของกัน เข้าทุกคนนะ หากจัดขึ้นเล่นเรียบร้อยเมื่อกี้นี่นะ จนมืดเลยทุกคนเลย จะค่ำแล้วนะใส่หน้าบ้างนี่ใส่
บ่ได้นอนเลย สวัสดีทุกคน ดีว่ามื้ออื่นนี้ปั้นข้าวสวยทุกคนเลยก็เลยบ่ได้นอน
อืม ข้าวปลาทอนก็หากะเล่นได้สมัยแล้วทุกคนเลย มานี่สิมาเฮ็ดโคงูนี่ก่อนทุกคนเลยการพ่นนะ ว่าหนข้าวแล้วก็ สีไปสีขึ้นมาเอ็ดโคกับ พอได้ขึ้นมาเอ็ดโคทุกคนเลย การฝนตกก็เลยต้องได้จัดเพื่อมันแล้วจัดน้ำพอนะ
เอาก็บอกปกชาวบ้านก็บอกปกซะ
แล้วก็จนค่ำเลย ว่าถ้าเบิ่งฝนเมื่อแรกยังคำฝนบ่ตกก็บ่ได้ปกก็ยะ
เน็บใช่หู
ฮะ
ผมเน็บเน็บใช่หู
มาเดี๋ยวสิมาเอ็ดโคกันทุกคนเลย
เบิ้งนี่ก็เน็บ เบิ้งนี่ก็เน็บ
โอ้โห ลมหนาวยามหนาวทุกคน
เบิ้งนี่ก็เน็บ เออ
สามีไส้เพิ่น นอนหน้ามาแรกนี่
หนักไปหน่อยเถอะ เอาละ
โอ้ยขี้งอเทาะเสียดิ
ก็
หนาวมาหนาวเขาเฮ็ดน้ำกินนะ
กินเจ้านั้นไม่ได้หาดบอกพอได้นุ่งอันนั้น
บ่ได้หาดได้
มันกินเหลือปี
ดินนุ่งธรรมดา
<laughs> ว้าวกูดกูด
ใช่เลย บ่ได้ได้คือไม่ปิ้งเลยละไม่ไปไม่คือไม่ปิ้งเลย
แต่ได้ฝนตกนี่มันไม่ได้คือฝนยามนั้นเนาะ
อืม
มันบ่เห็น
งูนี่บ่กำลังเริ่มมีรอทราบเนาะรบเหมาะแล้วนะ
เอาโตน้อยต้มนั้นมันรอดซะแล้วละ
เอาดิ โอ้สลิงก็เราทราบได้ยามหนาวนะงูนี่เจ้าเราทราบงูจงอาง
น้ำมันไม่ได้จุ่มจมูกเสื้อบอก
ตั้งแต่คืองูมันสิเซอร์ดิเนาะสุพอแต่คือนี่เจอแล้วเนาะก้านห่างไปดิ โผล่เริ่มเติมอยู่
เอาเนาะ
อ๋อต้องย่อเจองู
มือพอดู กินก่อน
อาสิโอเฟิร์กับคักเราเลยนี่
มันสิเหลียวก่อน
อืมสามีใส่กระโซยทุกคนเลย
สำไส้กินมางูสำไส้
โอ้เขาเคยกินแล้ว
ฮะ เหรอ งูจงอ่างกิน
อืม
ตอนนี้นะ
ต้มสวาก่อนเฮ้ยเตะแห้งต้มสวาดิ
อย่าหายมัน ปูจะแต่งโจมอยู่คืน แล้วมันติดไปแล้วมันติด
โอ้มันบริญญาแม่พูดจะคือเฮ้ย เย่ฟังเย่ฟังแล้วเลย
จะได้โกโก้มาปุ๊ จะได้โกโก้มาปุ๊
ปูใช่เลย
ปุ๊นี่
ปูโสดนี่พอจะเป็นผมเนาะ
โอ้แพ้โง่แพ้ควายแพ้แบ้เลย ค่ะบ่เอ็ดโหจะเจอเอ็ดสูงกว่านี้เสอะ
ได้อยู่คือกันเยอะนะครับพี่
มาเบิ่งดู
เขาแบ้นั่นเลยเนาะ โง่จริงนะไม่ได้ทีเดียว
อาบมาแล้วทุกคืนนะ
เรียบร้อยแล้วว่าท่าน
ฮะ
ยังหรือว่ายังสิเผาเฟิงอีก
ตอนนี้อบเฟืองเลยทุกคนเลยนี่
อบเฟือง
อบเฟือง
ขึ้นไปปีนอายุอันนั้นพุ่นแล้วเดี๋ยวกะ
อ๋อต่อ เนาะลืม
คือไล่คือไล่บง
เลิงปัดเลยทุกคนเลย นี่มันโหมคักลีเชียว
หอมจะหอมหอมแล้วมากินนี่
เออสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วไปจากนี้ เอาเอ็ดโคเอ็ดอันนั้นผม ไปเดี๋ยวไปเอาน้ำมันค่อย
เอาเฟืองบ่
ตอนนี้
ทอดเฮ็ดอบเฟืองทุกคนเลย
โอ้เพิ่ม
จงอ่างอบเฟือง
กูต้องอ่างอบเฟืองทุกคน
ว้าว
มาทอนเคยพอละพอละพอละมาเลยนะ
วะ
พอละมันไหม้แล้ว เอาพอดีมาแลบไปหน่อยมาจ้ะ เออ
เฮ็ด
เฮ็ดละมาเบิ่งมาเบิ่งมา มาเบิ่งมาทอดเฮ็ดเอาเลย
จงอ่างอบฟางเปล่าได้
วันจะใกล้ที่ลูกตา
เอาละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เด้อ ที่ล่มเหรอ ฮะ เดี๋ยวเฮ้ย นะครับครับ แรบแรบอยู่นะ
อืม มาลุ้นทุกคนว่าสีมันจะเอาไปแบบเลย
คือคือคือเดียวกับอัน เอา เอ็ดไก่อบเฟืองเลยเฮ้ย
นะนะเร็วลงคนเอาก็คักแล้วก็ทั้งเนื้อมันเลยไว้แล้วเสพไม้ลงเอาไก่ลงแล้วก็เอาเอาอันนั้นมากบไว้แล้วก็มันก็เอา เอาเฟืองมาช่วยแล้ว
ว้าดบคักค่ะพ่อทอน จะจูดังจะปันทำไว้แล้วนี่กะ
หอมมะลิทุกคนเลยวันนี้เชียวนะ อ๋อตัว
หน้าโคมโหนึงแดง
หอมไหม
บอก
ตั้งดม
ไปไปจ้าทุกคน
ว่าจะอยู่ซ้ำงูอัน อันทนตัวเฮาคุดอันเอาอยู่โพดเลยเนาะเนาะ
โอ้ว่าแล้วงูนี่สองโลปลายกูไปจังนี้
อันนั้นก็สองโลคือกัน
เลย
ไปไปโคบนี่
โอ้โห หักเลย ต้มต้มสวากินแดนนี่ พอแล้วจากสองสามทอนนี่จะเคยขับเป็นได้เฮ้ยนี่
เว้นเด้อ
เว้นเฮ้ยอย่างนี้แล้วเรากินกินน้ำบ่เฮ้ย อ่า นะ ฮะ นะ ไอ้ล่าเอาพาตรงน้อยบ้านก็มาฟาดไม่ได้เลยท้องมันนะ ไอ้ล่าตรงเยอะมาฟาดไม่ได้เลยนี่ เอาตรงน้อยของอีมิก็ได้นะ เอามาเลย เรามักสันเฮาเฮานั่นแหละ
ตอน ตัดตอนทุกคน แหกท้องเรียบร้อยแล้วนะ
ตัดตอนเอ็นแห้งทุกคนเลย
มันบ่เฮาว้าวทุกคนเอ้ย
ลึกจะได้มีแต่มันโถงมันกะ
งูจงอางใหญ่
ตอนโง่ตอนควายเขาตายจากตัวแล้วนี่ทุกคนเลย
สุดนี่ สุดใหญ่มีกว่านี้ปะนะ
จะได้ยังมีเมมีมีมีคูมันนะ ยามหนาวนี่มันหอง หองได้
มันหอง
หองได้
งูนะหอง
อือ หองได้ขนาดขนาดยุทธดานะก็ยังหองเลย
เฮาคือบ่เคยดิ
งูจงอางหอง เดี๋ยวนี้ได้เสียงมันหองนะ งูจงอางร้อง
อัน อะไรเฮ้ย
อันนี้ความจริงนี่เลย
เฮาบ่เคยเห็นงูหองเลย หรือไม่ละ
หอมฮะ
แล้วกลิ่นนี่ว่าเขาดังเป็นวัดใช่ไหม
โว้มันหอมปิ้งงูสดมันก็จี้แล้วก็อายสุดแล้วเนาะ
หอม หอมทะลุวัดเนาะ ลอยทุกคน
นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นไปปิ้งกันทุกคนเลยบอกปิ้งเวิร์ดเนาะเดี๋ยวปิ้งกินประมาณแถวโกงห่างไม่ได้ครับซีเอฟกินนี่ แซ่บๆโลดทำมาเลย
กินข้าวแล้วนี่ไปชิลต่อปะท่าน
ฮะ
ไปชิลต่อ
เยี่ยวสักแห้งเลย
สักแห้ง อุ้ย ใครได้แต่ฉันเองเมื่อบ้านทุกคน
สักแห้งว่าใส่
บ่ได้คือละสักแห้ง
ตำแล้วก็ไหม ตำบักทู่อะไรวะ
บ่ท่อนปิ้งจงอาง <laughs> แม่เขากินทุกคนในเพิ่นตามมาโท คลำ
แม่กินดิแม่
อ๋อ
ฮะ
บ่
เยอะ
งูอย่างนี้มั่นที่ใด หยัดเยอะ
โอ้ยหมดสิดิโดแล้วมันหยิบเอา
โยเจออึ่งผัดตื่นเนอะ
แซ่บโลดวันนี้ทุกคนเลย นี่
อ๋อต่อ
จงอ่างโคตรจงอ่างเลยทุกคนเลยมาปิ้งครับ
อ๋อต่อจีเขาขวากเลยเนาะนี่เนาะ
ฮะ
จีเขาขวากเลย
โอ้ทางเล่มเขาแล้วนี่เสียเอ้ย
ไปตามโทษก็เชื่อหัวเท่ม
อ๋อ
เสื้อมดนี่คือตำมะฮุ่งนี่
กันแล้วก็ซื้อ คือตำหัวซื้อ
แพบแฉเอ้ยบาดนี้เนี่ยโย้ยปุ๊บอะไรยุดอยู่นี่นะ
มึงมึงอยู่เขาไม่นะซะ อะไร
มีอะไร
ชื่อเลยซะ
เออเจอเขาไม่นะหรอ หอมเขาไม่เขามิว
อันนี้สวางูของงานบ่ไล่ทุกคนเปิ้นขึ้นมาแต่ ขนเข้ามัดเข้านะเปิ้นไปหาเลาะดง มันจุบเจอได้บ่ไล่กันนะ
อืม
หากระชายโควะ
นี่แม่บ่ซื้อ
มาท่อนกุมาร
อ้าวเสียงเจ๊
มันใช่คืนเหรอ
ผู้หนึ่งผัดปิ้งผู้หนึ่งสวาเนาะ พอเอาบ่
หอมดิ มากินน้ำบ่อย
บ้าบ่งมันเด้อ
จำหมดเลย
ทางนี้ลงมือก้อนนะ
หอมมากทุกคน
มามามา
เดินข้าวกันเลย
ก่อนแล้วกินก่อนมาทอด
ตาม
แซ่บ
แล้ว
ตามบอลโทกับสวางู
อืม
ปิ้งเฮ้ยนะ โง่ปะตัวนี้
อืม
กินเก่งนะ
เหม็นแล้วตัวนี้กระโตเขามีมือว่านนี่เขาลืมว่านนี่
อืม
แต่ไม่ใช่กันนอนหน้า
มา สามคนก่อนนะ
มาทอนไปนอนเชื่อซะ
ลุงแคน
ว้าดอว่าโอเคแล้วมาทอนนะ
นอนบนนอนสะเอ๋บ่
เฮ้ยเอาน้ำใส่ซะนะ
อืม
หมกเอี้ยวนะ
กับเปรี้ยวนั่นแหละจ้ะมันใหญ่ได้โซ่
โอ้ตัว
ปวดโลก
แดงแป้งทุกคนนะโอ้โห
ยาไม่ซักมันก็ยังเป็น
ถึงหยาอายุเก้าสิบแล้วเนาะ
แซ่บรสมันนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นห้อนเชื่อค่ะ
หนังแดงเป้งเลยทุกคน เอากรอบนะ
ยังกว่าหา
โอ้ยมันพ่อเราประจักนี้นะ
หนังเข้าเลย
อ๋อไป
ทำนี้ได้แล้วทุกคนเลยแดงเป้งแล้วนะ
จุดก่อนนะ
มีแก้วแซ่บหรือเปล่า
อ่าเถอะ มาทุกคนใส่เรามึงละ เอาใส่เลย แฮปซี่ ยาวมาเบิ้ง โถ
ครับ
หอมไหมเนาะ
แซ่บเห็นบอกว่าอะไรหอมนี่ทุกคนแดงเป้งใช่ไหมแล้ว นี่มันก็ท้องโทษดำปื้อแล้ว
ท้องมันดำ
ท้องเอ้างูจงอางเด้
ดำไม่ขึ้นความไป
มาทุกคน
เปิ่งอุดบอก
อืมอืม
อืมพ่อขิว
ฮะ
ขิวเพิ่ม
เดี๋ยวฮะ
อืมกินน้ำดำ
อืมหอมโน่ อืม
ถ้าเบิ่งเห็น แดง
อืม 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 มา สาวงูไล่สู้ปิ้งงูจงอางพร้อมได้แล้ว
มีแต่งูกับงู งูมีพิษกับงูมีพิษ
อืม ได้เอาเจ้างูดิ
โหนอง
ฮะ
โหนองอุ้มแถวนอง
เรื่องอะไรเนี่ย
ยิ่งเอา
อืมไปดูอะไรดูเลยเนาะ ได้งู
มันก็ทุนมันก็ทุนหาวซะเลย
ปืนแล้ว
ปีนสำลาไปว่าพ่อท่าน
พี่ชำระไปทุกคน บ่หมดซ้ำนะ
มันไม่เชื่อหนาวนี่ล่ะหนาวนะ
บ่หมดซ้ำ
สามปีนะคะนะ
ย่อย่อยังเคยได้สวยเว้ย
เนาะ
เลิกเด้อเฮ้ย
มันไม่เชื่อหนาวนะ
นั่นทุกคนเลย
เอาเจ้าหน้า
ปิ้งตัวนี้ตีง่ายกับหมู่ว่าจะเฮ้อสแอเพิ่นเพิ่นมีเอาสแอกะว่าจะแบ่งมือเฮ้อคอมเมนต์สแอเอาพอดีเลยทุกคนสองปิ้งแต่ว่าส
โอ้คุณ
มีพวกกินทุกคนเลย
แอไม่เอา แม่สแอและกิน
อย่าดิ้นไหม
มีผู้เอสกินแหล้ว
อ่าว่าไปทอดมือถึงต้มสุกี้นี่
นั่นดอก
ไฟมึงทุกก็คือมีหมอดเลยนี่
มาทุกคน นี่เฮาเอาเสื้อถุงยางเอามาเฮ้อแม่แสทุกคนเลยแสว่าบ่เอาบ่เอานะบ่ทอดก็เลยว่าสิเอามาเฮ้อซิ แบ่งเดี๋ยวกินทุกคนเลย
มาเชียว
มันมันน้ำเดียวพัดบ่แบ่งเขาเดียวบ่ได้ทุกคนเลย ได้ศีลเก่งยังแบ่งเขาทุกคนได้งูนี่ก็แบ่งให้คือกันนะ
เอากองมาเลยเถอะ
ไปทุกคน เดี๋ยวเมื่อเฮิรนแสวันนี้กันเดินทางกลับนะ มาส่งแสนะ
ไปเชียวบ้า
มามาแค่แล้ว
ไปเชียว
มาแค่แล้ว
น่ะไม่เท่าอยู่พู
มาหอดเทินแล้วทุกคน
เอาเธอไม่เท่าไป
ฮะ
ไม่เท่าอยู่หนึ่ง
อ่ะใส่
เอาเธอไม่เท่าแล้ววะ
ไปใส่ดีๆเถอะ
ไปอาบน้
อ่าหอดใส่อาบน้ำในไปใส่เลย เพื่อนไม่เท่าพอได้ต้ม
ำอ่ะไม่เท่า
อ๋อเมื่อวานนี้ได้นะแซ่บมาเลย ไปเลยแม่เตยอยู่พี่ ไอ้งูจงอ่างได้ไปมันนี่ได้ ขาดได้
กินทั้งงูจงอางทั้งสบายดีลูกเคยได้งูได้งูมาฝากเมื่อคืนนี้พอได้ชีนฟานวันนี้พอได้งู
งูจงอาง
งูสารพิษช้ำ
กินเดียววะ
กินเด้อ
เออ <coughs> คอยเอาเฟิงอบอบ หอมอยู่ได้พอได้ต้มสวาดนึง คอยกับปิ้งไว้จะสองปิ้งอยู่พุ่นนะคอยปิ้งกินได้มันนี้นะ
ต้ม
คอยปิ้งไว้คอยอยู่เฮิรนอยู่เถียงนะ
แล้วบ่ข้าวนะหุ่นแล้ว
ก็จะได้เครื่องหนึ่งมันนี้นะ
ฝนบ่ได้ตกฮอดฝนบ่
ตกเลยแหละฝนตกเลยกำลังกันหาหน่อไม้อยู่เอามาปัด ผมได้งูนี่กันพอดีลงมันมาหนข้าวน้ำเขาเลย
อืม
การหาอยู่หากิน
กับอะไรตุ๊กติ๊ก
โอ้
แล้วไปใช่ป่ะนี้นะ
ไม่ไปเชื่อแล้วเกี่ยวข้าวนั้นเกี่ยวช่องเธอเช่า
เนาะ
เกี่ยวเธอเนี่ย
แล้วอะ
แล้วแล้วลูกลูกจังหัน
อืม
มันมาจังหันละ ลูกไปเกี่ยวอีจีเพ่เป็นลูกเพน
อืม
ไอ้ลงรอบสามจะได้แล้วเข้าหือนั้นน่ะ จ่อยอ้อซอย
อ่ะทุกคน เอาอัน งูให้แม่เท่าเรียบร้อยแล้วก็สิไปต่อยทุกคนเลย สิพาในพานใหญ่เพิ่น ไป นะทุกคนเลยไป เฮ็ดเพื่อไปกรอกข้อมูลทุกคนเลยกรอกข้อมูลเพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ของ YouTube ทุกคน เพราะว่าในพานในพานใหญ่เพิ่นนี่ สองพานแล้วทุกคนเลยก็เลยต้องได้ไปกรอกข้อมูลอยู่ในเมืองนะ ไปเดี๋ยวนี้ทุกคนเลยนัดกับในพานใหญ่เพิ่นได้ เฮ้ยใส่กันไปน้ำ
ไปน้ำยายบ่ทอนอ๋อเรารู้ทาง
เดี๋ยวขอลึกกันซะ ไปทุกคนนัดในพานใหญ่เพิ่นมื้อนี้ทุกคนในพานใหญ่เพิ่นกัน มาแล้วโทรหาเพิ่นกินนี้
หานาหานาแต่ช่างก็ได้
ไป ปิดอ่อนแล้วไปไปได้
แต่ผ่าน ไก่หื่นทุกคน
คือโคม
เอ้าคือโค้งบ่
เออสตาร์ได้พลาดเนาะ <laughs> อะไร
โอ้ถือถือโค้งพร้อม
อย่าอย่าไปใต้ตาวะเลยนะ
ต่อขึ้นก็ไม่ได้ย่าถ่ายเลยเนาะ
บ่ไปยัง ไปยังแต่สัตว์
สวัสดีเนี่ยพาน
สบายดี
เห็นจะไหม
วืดวืด
เห็นได้พลาดเลยเนาะ
เพื่อนก็อยู่แต่แค่วาดถูก
โอ้เรา
ทางเวฮอเลย
เราอยู่แถวนี้ฉันเนาะ
ไปไปนี่
โอ้ยอย่าไปใต้ตานะอย่าไปยิงหมูเลยนะ
อืม
ได้เพิ่ม
ไปหันท่าเด้อ
เออไปนั่งกินเบนเขาท่า ที่จะใส่เนาะ
ฮะ
เฮ้ยจะมานำทุกคนฮอดเลย
โย่
นี่เฮิดอาจารย์ทุกคน
ยานประทอดปนกลูกนกข้าง
เออ
ฮอดเฮิดนั่น เพิ่นพูนเฮ็ดให้แล้วทุกคนเลย ผ่านได้ผ่านเพิ่นมาฮอดนะ โอ้ได้ผ่านมาก็ สิมีสร้างรายได้ได้บัดนี้
เออ ได้ ก็มันได้คือหมู่เนี่ย
มีกำลังใจเฮ็ดคลิปทุกคนเลย
อืม
ไปเอาไป ทุกคนเลยมาฮอด เฮามาฮอดอันห้องอาจารย์เพิ่นเลย สบายดีอาจารย์
โอ้สบายดีสบายดี
อาจารย์เพิ่นทุกคนเลยมีแต่เพิ่นนี่แหละรับเฮ็ดเธอนะ ยิน
เสมอนี่มีข้อเฮ็ดแล้วเสมอนี่
เออ
เวหลายละ ทั้งเฮ็ดทั้งเพจแน่ทั้ง YouTube แน่แต่เก่าเฮ็ด YouTube อย่างเดียวก็มีเวลาหลายอยู่
เออ
มื้อนี้เพจแล้วก็สิตัดต่อคลิปลงเพจแน่ YouTube แน่ มาตอบคอมเมนต์แนวหลายอย่างก็แล้วก็เลยย่าเส มีจำเป็นอีหลีก็ไม่ได้เฮ็ดแล้วเสมอนี่
การเนาะ
แม่นล่ะ
อาจารย์เพิ่นทุกคนเอ้ยสายทั้งอันสายป่าสายทั้งอัน เฮ็ดคลิปทั้งนั้นมีแต่เพิ่นนี่แหละรับเฮ็ดหั้นนะเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยว่างบ่เลย ในพานนี่แม่นเป็นซีนสุดท้ายบ่จักนี่ <laughs> ซีนสุดท้ายใครได้แล้วเนาะนี่ก็ขอเฮ็ดเด้ ครับบ่
ไฟไรตักงูตักไฟเนาะ
มาทุกคนเอามาเรียบร้อยเลยของในพานเพิ่นก็ยังรอผล โตดทุกคนเลยประมาณ สี่ห้ามื้อนะ
เขาก็ยอมบรอด
เออหากระยามมารอด ไปกลับบ้านทุกคนเอเพิ่นกระทาอยู่นี่นะ
พาอยู่เนาะทุกคน
ไปเนาะพี่ โอ้ อ่ะทุกคน มาฮอดอันเฮิรนแซ่เลย เดี๋ยววันนี้สีขอปิดไปซะนี้ก่อนทุกคนเลยมื้ออื่นก็สิได้ไปหาหนข้าวต่อเฮาทุกคนเลย ไปหนข้าวหนน้ำเฮาอีกนะ อย่าฝนตกทุกคน เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดไปซะนี้ก่อนมื้ออื่นก็ขอขอบคุณเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะพอการในคลิปต่อไป สวัสดี